ไอเสมครับ
ว่า
ข่อยอยากได้รถไปค้าขายตลาดนัด เอาแบบผ่อนถูกๆ ไอเสมจัดให้ผมจักคันนะครับ
จะเอารถไปค้าขายของตลาดนัด
แมนครับ
ห้วยคือเอาผ่อนถือแค่
ไหวแค่นั้นเนาะ
ยันขายของบดีบ่
แมนครับย่านฝนตก
ขาย
พายุเข่าขายของมาได้
ได้เมื่อจากบัตร ขายได้เมื่อจากบัตร
มือละ300-400แล้ว มือละ 1,000
300-400 หลังมือฝนตกก็ไม่ได้ขาย
แมนครับ
ก็ต้องหาผ่อนถูกกันบ่
แมนครับ
เอาขอคันเดียว
ครับ
ผ่อนถึกๆเอาไปทำมาหากินค้าขายตลาดนัด แต่ ไอเสียมจะบอกว่าไอเสียมบ่ขายครับ
เอา คือว่าจังสั่น
ไอเสียมบ่ขายให้ เจ้าของคันเดียวดิ
ขอคันเดียว
พวกไอเสียมจะขาย2 คัน
ขายสองคันข่อยบ่มีตังพร
ขาย2 คัน
ข่อยบ่มีตังพรหรอก
คันเดียวข่อยบ่ขาย ข่อยบ่ผ่อนข่อยบ่ขายแล้วเนาะให้ผ่อน5,000หนึ่งแต่คันนี้บ่ได้ให้ผ่อนคันนี้ให้ฟรี
ห่วย ให้ฟรีโอ้ยจังสั่นกะสีเอาอยู่
ให้ฟรี <laughs> นิสสันนาวาร่า NP 300 ปี 2019 ผ่อน 5,000 ตลอดสัญญาแถมนี่เลยนะซื้อ1คันแถม1คันมอเตอร์ไซค์รถเวฟ 110i ป้ายแดงเอาไม่เอา
เอา
ค้าขายตลาดนัดเอาไม่เอาเอาพ่วงข้างอีกเอาไม่เอา
เอา เอา
จัดไปนี่อยากได้แม็กซิ่งเดี๋ยวไอ้เสมรถซิ่งจัดให้อีก ก็บอกแล้วคันเดียวไอ้เสมมาขายเพราะไอ้เสมขาย
สองคัน
2 คัน
ไอเสียมใจดีไอเสียมจัดให้ไอเสียมของแท้ไอเสียมคนจริง
นี่ไม้90,000 โลโอ้โหโคตรงามเลยเกียร์6 สปีดกล้องถอยพร้อม นะต่างจังหวัดซื้อได้เบิดครับจะค้าขายอยู่เมืองไหนได้เบิดค้าขายข้างทางรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมง มา เข้ามา เข้ามาตุ้มมาโฮมกันคุณพี่น้องเต็มเลย <laughs> นะทุกอาชีพครับมานะต่างจังหวัดซื้อได้บริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตกนะมาเข้ามาครับนะ5,000แถมมอเตอร์ไซค์
ลาบลาบเลย
มักบ่
มากแล้ว
อยากได้แม็กซิ่งเดี๋ยวเปลี่ยนให้อีกเบิ้งของเครื่องยังเมื่อกี้
ยังเลย
เครื่องเดิมๆใส่งานเงาๆแล่นทำมาหากินครับเอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์พิมพ์คำว่า
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้นะไอเสมส่งฮอดบ้าน แจ๋ว